ครับ เราจะมาแนะนำวิธีการต่อไฟ Sportlight ครับ ตัวนี้ Sportlight ผมสั่งมาจาก Shopee ครับ ตัว แปดสิบ วัตต์ สองตัวครับ ก็สั่งมาก็มี Sportlight แล้วก็สั่งตัวบูทยึดแยกนะครับ ถ้าไม่มีบูทก็จะไม่มีตัวจับ บูทก็ผมก็ใช้แค่ตัวเดียวครับ ตัวสีดำๆ จริงๆมันมีอีกตัวหนึ่งขาแยกออกมา ยี่ห้อน่าจะโอคาร์ ก็ทำการลากสายครับ สาย Sportlight สองเส้นครับ ลากไปหน้าแบตครับ ลากมาสองเส้นครับ เส้นครับ มาไว้ตรงนี้ครับ รอเลย แล้วก็ตัวสวิตช์ก็สั่งจาก Shopee เหมือนกันครับ Switch 2 Step ครับ กดข้างบนก็เป็นไฟสูงครับ กดตรงกลางก็ปิดครับ กดข้างล่างก็เป็นไฟต่ำครับ ตัวนี้ สายผมก็ลากเข้ามาตรงระหว่างแฮนด์ตรงนี้ ผมลากเข้าไปตรงกลางนี้ แล้วก็ลากสายลงมาข้างล่าง เพื่อจะทะลุมาตรงนี้ ส่วนสีน้ำเงินครับ ก็เอาไปพ่วงกับไฟ Sportlight สีแดง ตัวสายสีแดงครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำ ส่วนสีน้ำตาลก็ไปพ่วงกับสีเหลืองครับ น่าจะเป็นไฟต่ำครับ ส่วนสายสีดำของสายสวิตช์ก็เอาไปพ่วงกับตัวที่จุดบุหรี่ครับ ในเก๊ะฝั่งซ้ายครับ เป็นสายมีสองเส้นครับ มันจะมีสีดำกับสีแดงน้ำเงินครับ ผูกพ่วงกับสีแดงน้ำเงินนะครับ ผมก็ไม่ได้ตัดต่อสายอะไร ผมก็ตัดต่อสายไฟจิ้มเข้าไปแล้วก็พ่วงมาที่ขั้วของแบตเตอรี่ อ่าไม่ใช่ครับ มาพ่วงที่ตัวสวิตช์ครับ ของสายสีดำ สายสีดำเนี่ยครับ ถ้าเราไม่พ่วงกับตัวที่จุดบุหรี่ตรงนี้ เราก็ไปพ่วงกับแบตก็ได้ครับ แบตขั้วบวก แต่ข้อเสียคือถ้าเราไปจอดไว้ตามตลาดนัดหรือตามห้างอะไรต่างๆ เผื่อมีคนมาเผลอเปิดไฟสวิตช์เรามันก็จะติดได้เลยครับ แต่อันนี้ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจ ไม่เปิดใน open ไฟตัวนี้มันก็จะไม่ติดครับ ส่วนสายสีดำของ Sportlight ครับ ก็จะเอาไปไว้ที่ขั้วลบครับ ก็การวายสายโดยไม่ต้องใช้ รีเลย์ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ส่วนที่จะเปิดฝาข้างตรงนี้ก็ ให้ทำการถอดน็อตที่หน้าชิวออกให้หมดครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับสองตัว แล้วก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบครับ ตรงนี้ถอดออก แล้วก็ทำการถอดหมุดต่างๆออก หมุดอยู่ตรง ตรงนี้ หมุดตรงนี้ แล้วก็ถอดน็อตหกเหลี่ยมออกตรงนี้ ทำการรื้อก็ รื้อจากตรงข้างบนออกก่อน ใช้ เหล็กแบนๆหรืออะไรก็ได้ครับ ผมใช้ตัวที่มันงัด ตรงนี้ครับ งัดออก งัด ตัวปรับโช้ค แล้วทำการถอดงัด งัดนี้ออก งัดจากด้านบนมา มาข้างล่างครับ อย่าลืมน็อตสองตัวด้วยนะครับ น็อตสองตัวนี้ถอดออกด้วย ไม่งั้นจะงัดไม่ออก เราไม่ต้องเปิดหมดก็ได้ครับ เปิดแค่ง้างๆตรงนี้ไว้ แล้วก็ทำการตัดต่อสาย ต่อสายตรงนี้ครับ ก็ ผมเปิดไฟให้ดู อันนี้ผมกดสวิตช์นะครับ จะไม่ทำงาน รถดับอยู่ แต่ถ้าผมเปิดสวิตช์ ใน Open ผมเปิดก็จะทำงานครับ ไฟสูง กดข้างล่างก็จะเป็นไฟต่ำ เปิดสวิตช์ก็ใช้ได้ปกติครับ ปิดไฟได้ครับ ก็ซื้อตัวนี้มา support ครับ สายก็ลากลงเข้ามาตรงกลางตรงนี้ เสร็จก็ ลากไปแล้วก็ เอามือ แหย่ๆจากข้างล่าง แหย่จากข้างล่างดึง ดึงลงมา โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม